ไอ้ที่มันเป็นสัดเป็นส่วนมันหายไปหมดแล้ว ตัวเอง ทำกระจัดกระจายกระจุย อืม เล่นดีๆนะ ร้องเพลงให้ฟังหน่อย ร้องเพลงให้ฟังหน่อย พี่หมอกพี่หมอกมาสวัสดีครับสวัสดีพี่หมอกสวัสดีครับทำไง สวัสดีครับทำไงปะ ทำเป็นทำเป็นอยู่นะแต่ไม่ทำ ดูเวลาเฉยๆไม่ใช่ ไม่ต้องมองตาม สวัสดีนะคะพี่ๆที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอาเปาด้วยนะ Hi hi everyone everyone please like please share please subscribe นะ เอาเอาเอาตกตก ไม่ต้องมาอ่ามาเออเลย นั่งลงเล่นดีๆ พอแล้วพอแล้ว เคาะเลย ใช้อันนี้ นี่พอใช้นี่ทุบเลย ทุบป๊อกป๊อกป๊อกเลย ป๊อกป๊อกป๊อกนี่ทุบป๊อก เอาทำ เอาใช้อันนี้ไหมล่ะอันนั้นให้แม่สลับกันไหม เออโอเค นี่เห็นตัวไดโนเสาร์แล้วเนี่ย นี่เห็นไหมมันออกมาแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เคาะเออเคาะดู นี่ เห็นไหมลองเอาแปรงมาถูดูสิ ทักทายให้หายครับ นี่เปาดูไดโนเสาร์ออกมาแล้ว เห็นไหม ไดโนเสาร์กัดเหรอ หืม